เปิดคำพูดหนิงปณิตาที่ฝากถึงจินจรินหลังไม่มาหย่าสักที กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันที หลังจากที่หนิงปณิตาได้ออกมาเผยปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้น ผ่านรายการคุยแซบโชว์ซึ่งทางด้านหนิงปณิตาก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ในช่วงหนึ่งของรายการ พร้อมประโยคที่วอนให้จินทำในตอนนี้ โดยสาวหนิงบอกว่าในสัมภาษณ์ตอบไปชัดเจนแล้วว่า สถานะยังอยู่ยังไม่ได้หย่ากัน ยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่แค่ยังรอว่าจะมาจัดการให้เมื่อไหร่ ตามที่ตกลงกันไว้แค่นั้นเลยเนอะ แต่หนิงไม่อยากพูดแล้ววันนี้สิ่งเดียวจริงๆมาเคลียร์ให้หนิงเถอะมาเคลียร์จริงๆ คือหนิงไม่รู้จะพูดยังไงอะพี่ย่า มาเคลียร์เถอะ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตยังไงในเมื่อมันไม่มีการเคลียร์ มันยังไม่มีข้อตกลงหรือบทสรุปที่มันชัดเจน หนิง พี่ว่าหนิงทรมานไหมละแค่นั้นเองที่หนิงต้องการเคลียร์เพราะว่า พี่ก็ถามหนิงว่าใช้ชีวิตยังไงตัวหนิงเองก็ตอบไม่ได้รู้คำเดียวโคตรทรมาน สรุปง่ายๆพี่หนิงเดินหน้าจากนี้เป็นต้นไป หนิง ใช่ค่ะ